สวัสดีครับ วันนี้ซิลล่าพาดูบอลมีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ จัดอันดับ สิบ ดีลยอดเยี่ยม แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ จะมีใครบ้าง ตรงใจคุณผู้ชมหรือไม่ ติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ใกล้ถึงบทสรุปเต็มทีแล้ว หลังจากลงฟาดแข่งกันมานานร่วม สิบ เดือนเต็ม ซึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นแบบนี้ เราคงเห็นกันแล้วว่า ตลอดปีที่ผ่านมา ทีมใดประสบความสำเร็จ หรือทีมใดล้มเหลว กับเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ โดยเฉพาะในเรื่องของนักเตะ นับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์มา จนถึงตลาดเดือนมกราคม แต่ละสโมสรต่างทุ่มเงินมากมาย เพื่อดึงตัวนักเตะเข้ามาเสริมทัพ โดยมีมูลค่ารวมกว่า สองพันห้าร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว แน่นอนว่า ตลอดซีซั่นอันยาวนานนี้ ย่อมมีคนที่ทำผลงานได้ดีสมราคา รวมถึงคนที่แย่กว่าเม็ดเงินที่ต้องจ่ายไป วันนี้เราจึงอยากพาคุณผู้ชมไปดูกันว่า ในฤดูกาลที่ผ่านมานั้น มีดีลใดบ้างที่คุ้มค่ามากที่สุด ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ สิบ คาลัม ฮัดสัน โอดอย ค่าตัว สาม ล้านปอนด์ หลังจากปีกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ ไม่สามารถสอดแทรกเข้าไปมีบทบาทกับเชลซีได้ ตลอดช่วง สองถึงสาม ปีหลัง ทำให้ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เจ้าตัวตัดสินใจ ย้ายไปอยู่กับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ด้วยค่าตัวเพียง สาม ล้านปอนด์ โดยช่วงแรกก็ยังไม่ได้รับโอกาสมากนัก กระทั่งครึ่งฤดูกาลหลัง เจ้าตัวกลายเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมลุ้นหนีตกชั้น กับผลงาน เจ็ด ประตูจาก ยี่สิบเจ็ด เกมในฤดูกาลนี้ อันดับที่ เก้า จัสติน ไคลเวิร์ต ค่าตัว เก้าจุดสอง ล้านปอนด์ ปีกชาวเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบห้า ปี ที่ไม่สามารถแจ้งเกิดกับโรม่า ก่อนจะย้ายมาค้าแข้งในอังกฤษตามรอยคุณพ่อ ที่เป็นนักเตะชื่อดังอย่างแพทริก ไคลเวิร์ต ซึ่งปีแรกของเขาในเมืองผู้ดีต้องบอกว่าไม่ธรรมดา กับการเป็นกำลังหลักบริเวณริมเส้นให้กับทีมบอร์นมัธ แถมยิงไปแล้วถึง เก้า ประตูในฤดูกาลนี้ อันดับที่ แปด มิกกี้ ฟานเดอร์เฟน ค่าตัว สามสิบสี่จุดสอง ล้านปอนด์ กองหลังชาวฮอลแลนด์ที่สเปอร์ไปคว้ามาจากบัวบวก ในช่วงซัมเมอร์ ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีม ได้แทบจะในทันที แม้จะมีช่วงที่บาดเจ็บไปบ้าง แต่หลังจากนั้นก็กลับมายึดตัวจริงได้อย่างเหนียวแน่น แถมเจ้าตัวยังถูกบันทึกสถิติไว้ว่า เป็นนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อีกด้วย แต่ช่างน่าเสียดายที่ท้ายฤดูกาลฟอร์มของทีมแผ่วลงไป จนมีโอกาสสูงที่จะหลุดจากท็อปโฟร์ อันดับ เจ็ด มอร์แกนโรเจอร์ ค่าตัว แปด ล้านปอนด์ ตัวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปี กลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของอูไนเอเมรี่ ที่ดึงตัวเข้ามาเติมเต็มในช่วงเดือนมกราคม พร้อมกับทำผลงานได้อย่างโดดเด่น โดยยึดตัวจริงได้แทบจะในทันที กับตำแหน่งตัวปั้นเกมในแดนหน้าที่ครองบอลเหนียวแน่น แถมยังแข็งแกร่งเกินวัย จนหลายคนคาดว่า ฤดูกาลหน้าคงจะเป็นปีทองของเขากับทีมอย่างแน่นอน อันดับที่ หก รอส บัคลีย์ ฟรีค่าตัว ลูตันทาวน์ เรียกได้ว่าได้ทั้งของถูกและดีในคนเดียวกันเลยก็ว่าได้ กับการคว้ารอส บัคลีย์ กองกลางวัย สามสิบ ปีกลับมาจากนิสแบบฟรีไม่มีค่าตัว ซึ่งหลายคนคาดว่า เขาคงจะหมดไฟไปแล้ว แต่สุดท้ายเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ยังมีดีกับบทบาทเป็นตัวปั้นเกมที่ทีมขาดไปไม่ได้ พร้อมกับทำไปแล้ว ห้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ อันดับ ห้า ไคฮาแวร์ตค่าตัว หกสิบสี่ ล้านปอนด์ ตัวรุกที่โยกจากเชลซีมาอยู่กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ โดยในช่วงแรกเจ้าตัวต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับต้นสังกัดใหม่ แต่หลังจากเริ่มปรับจูนกันลงได้แล้ว เขาก็กลายเป็นกองหน้าตัวความหวังของทีมไปเป็นที่เรียบร้อย กับผลงาน สิบสาม ประตูกับ หก แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ อันดับ สี่ โมฮัมเหม็ด คูดุส ค่าตัว สามสิบหกจุดแปด ล้านปอนด์ ปีกความเร็วสูงของเวสต์แฮม ย้ายจากอาแจ็กซ์เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในแดนหน้าของโบเว่นได้เป็นอย่างดี แถมยังมีความเร็ว ความแข็งแกร่ง ไปกับบอลได้อย่างเนียนตา จนกลายเป็นปีกที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของฤดูกาล ด้วยผลงาน สิบสาม ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ในปีแรกที่มาค้าแข้งในเมืองผู้ดี อันดับ สาม อเล็กซิส แม็กอลิเตอร์ ค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์ กองกลางชาวอาร์เจนตินา ประสบความสำเร็จอย่างสูงในนามทีมชาติ และแจ้งเกิดกับไบรตันได้สำเร็จ จนโดนลิเวอร์พูลไปสอยตัวมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากปรับจูนได้กับตำแหน่งหมายเลขแปด เขาก็เฉิดฉายกับบทบาทการปั้นเกมแดนกลาง ที่นอกจากจะจ่ายบอลฉลาดแล้ว เขายังยิงไกลได้เฉียบคมอีกด้วย อันดับสอง โคพาเมอร์ ค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จเดียวของเชลซีในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ กับการเซ็นสัญญาเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนจะค่อยๆก้าวขึ้นมามีบทบาทกับทีม และกลายเป็นเดอะแบกของสิงห์บลู การันตีด้วยผลงาน ยี่สิบสี่ ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์รวมทุกรายการให้กับทีมในปีนี้ และอันดับที่หนึ่ง ดีแคลน ไรซ์ ค่าตัว หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ แม้จะเป็นราคาที่สูงระดับสถิตินักเตะอังกฤษ แต่ต้องบอกเลยว่าสำหรับอาร์เซนอลแล้ว คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์กับผลงานอันยอดเยี่ยม ที่สามารถยกระดับเกมแดนกลาง จนกลายมาเป็นทีมหัวแถวของยุโรป แถมยังมีดีทั้งรุกและรับ ยิงก็ได้ จ่ายก็แม่น โดยเจ้าตัวทำไปแล้ว เจ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ นั่นจึงไม่แปลกใจเลย ที่เขาจะเป็นดีลที่ดีที่สุดประจำฤดูกาลนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ได้เลยครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ